คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ เอาละครับ มาพบกันในวันนี้วันที่สิบครับวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะครับ อีกแค่หกวัน สิบหกกรกฎาคม ทำสูตรเก่าเล่าใหม่มาทั้งอาทิตย์เลยครับ เข้ามางวดที่ผ่านมาพอสมควร เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เรามาดูสูตรใหม่กันบ้าง เริ่มเปิดสูตรแรกเลยนะครับ ของงวดนี้ สิบหก กรกฎาคม มาฝากกันมาแบ่งปันมาแชร์กันครับ วันนี้จะมีสองสูตรครับ ฟ้าประทานพรวิ่งบนกับวิ่งล่าง คลิปนี้ครับ ผมนำสูตรน่ารักน่ารักสูตรดีๆ สูตรเด็ดๆมาฝากก็คือวิ่งบน เรามาลองดูครับวิ่งบนสักหนึ่งตัวสูตรแรกก่อนนะ เอาสูตรที่หนึ่งก่อน อ่าเดี๋ยวสักสองสามวันจะมีสูตรที่สองโค้งสุดท้ายแล้วกัน คลิปนี้งวดนี้จะมีสักสองสูตร ลองดูเลขวิ่ง ค่อนข้างน่าเชื่อน่าน่าสนใจครับสำหรับเลขวิ่งของช่องเรานะ สถิติห้างวดเท่านั้นเองครับ ฟ้าประทานพรวิ่งบนนะใช้สูตรอย่างไร เราใช้สูตรทางนี้แหละครับ เราใช้หลักร้อย บวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกเก้าคงที่ ถ้าเป็นงวดที่จะถึงนี่ครับ หลักร้อยคือเลขสองหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนี่สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งคือหลักสิบคือเลขศูนย์บวกกันสองครั้ง แล้วก็ไปบวกเก้าคงที่นี่นะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง บวกเก้าคงที่ ใช้สูตรนี้ครับ ผมจดสถิติมาแล้วคำนวณให้แล้ว ถูกมาห้างวดไม่ใช่หกนะห้าเป็นลางดีนะ เขียนมาหกงวดหน้าเลยสิบหกกรกฎาคม นี่สามตัวบนผลการออกสองตัวล่าง ผลการคำนวณ งวดแรกย้อนหลังไปห้างวดหกนี่เข้าตำแหน่งไหนครับ หน่วยบน ต่อมาห้าเข้าตำแหน่งไหนครับสี่สี่หกหน่วยบนนะศูนย์เก้าห้าหน่วยบนเลขห้าเจ็ดเข้าหน่วยบนโอ้เจ็ดหน่วยบนดีจังเลยห้าหกเจ็ดหกเข้าสิบบนเก้าหกเจ็ดแล้วก็สองเข้าตำแหน่งร้อยบนสองห้าแปดนะเลขหกเข้าหน่วยบนนะสี่สี่หกห้าเข้าหน่วยบนเก้าศูนย์ศูนย์เก้าห้าเจ็ดเข้าหน่วยบนห้าหกเจ็ดหกเข้าสิบบนเก้าหกเจ็ดสองเข้าร้อยบนสองห้าแปดล่าสุดสองห้าแปดนะ สาม สี่ เจ็ด สอง ห้า แปด อ้าวนี่แหละใช้สูตรนี้สถิติก็เห็นเห็นกัน ทีนี้งวดที่จะถึงนี่หลักร้อยเลขสอง สิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งก็ศูนย์บวกศูนย์เราได้เป็นสองเดินหน้าเก้าของที่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเราแค่เลขหนึ่ง นะลองดูพิจารณาดูเลขหนึ่งเท่านี้แหละครับ ได้แล้วได้ผลลัพธ์แล้วนะ สำหรับสูตร ฟ้าประทานพรนะวิ่งบน สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเราได้เลขหนึ่ง วิ่งบนสูตรที่หนึ่งเนาะ อ้าว แคปหน้าจอไปได้เลยนะครับนี่ครับสูตร ร้อยบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งบวกเก้าของที่ เดี๋ยวจะไปทำวิ่งล่างนะครับวันนี้สองคลิปทำวันละคลิปสองคลิปนะครับเล็กๆน้อยๆนะ ประกอบกันเล็กสักสองสามวันตอนนี้ผมทำเรียบร้อยแล้วนะ เออคร่าวๆไม่เห็นแล้วกระทบชนร้อยสูตรเป็นอย่างไร รู้สึกว่า ผลตอบรับดีมากเลยนะ สถิติเขาสวยงามมากเลยสถิติจริงๆด้วยนะที่เราลง YouTube ไปอ่ะ ไม่ใช่สถิติดีแล้วเราเพิ่งเอามาอะไรเงี้ยผลออกแล้วเพิ่งเอามาไม่ใช่สถิติที่เราทำไปก่อนหน้าแล้วมันก็เข้ามา มีผลตอบมีผลลัพธ์จากการคำนวณได้ค่อนข้างน่าสนใจก็ลองไปติดตามชมดูครับสำหรับแฟนคลับนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกที่ได้ติดตามชมมาได้สักระยะเวลาก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะ ก็ลองดูครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย